สำหรับในเนื้อหาของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ก็ถือเป็นเนื้อหาหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องดูมาสำหรับการไปทำสอบ เนื้อหานี้ก็คือมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สินทรัพย์ที่มีอายุเกินกว่าหนึ่งปีนะครับคอนเซ็ปต์ของมันก็คือสินทรัพย์ที่มี มากกว่าหนึ่งปีมันจะเป็นยังไงบ้าง มันก็จะมีตอนที่ได้มา ได้มาบันทึกบัญชีอย่างไรใช่ไหม ได้มาเสร็จแล้วก็จะทำไงครับ คิดค่าเสื่อมราคา คิดค่าเสื่อมราคาเสร็จแล้วตอนสิ้นปีทำอะไรต่อ เราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงราคาซาก อายุ หรือวิธีก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ จากข้อมูลเดิมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีเรื่องของการ ขาย สินทรัพย์นั้นออกไปครับ step มันก็มีอยู่ประมาณนี้นะ เรื่องของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ที่มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ได้มาประเด็นปัญหาคืออะไรครับ ตอนได้มา ได้มาเนี่ยรับรู้ รับรู้มูลค่ามันอย่างไร คุณจะรับรู้มูลค่ามันอย่างไร เพราะว่าการได้มามันอาจจะเกิดจากการไปซื้อมาก็ได้ สร้างขึ้นเองก็ได้ หรือแลกเปลี่ยนก็ได้ หรือรับบริจาคก็ได้ ดังนั้นคุณรู้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะซื้อราคาทุนนะคิดยังไง เอามาเป็นมูลค่าของราคาทุน อันนี้คือจุดปัญหาละ รู้ไหมว่าราคาทุนหาได้อย่างไร แล้วถ้าเกิดแลกเปลี่ยนล่ะ เอาของของเรามีอยู่ไปแลกกับของใหม่มา การเอาของใหม่มาอยู่ในงบของเราเนี่ยจะโชว์ด้วยมูลค่าอย่างไรเนี่ยคือลักษณะของการแลกเปลี่ยน คุณก็ต้องรู้วิธีการแลกเปลี่ยน หรือ คุณสร้างขึ้นเองก็อาจจะมีต้นทุนสำหรับดอกเบี้ยการกู้ธนาคารมาสร้างขึ้นเอง จะเอามารวมเป็นต้นทุนอย่างไร มีวิธีดูอย่างไร หรือการได้รับบริจาคเอาเข้ามาในงบอย่างไรเนี่ยคือลักษณะของการได้มา ดังนั้น เรื่องการได้มาเนี่ยเรื่องใหญ่ๆเลยก็คือคุณรับรู้ราคาทุนมันได้ไหมก่อนที่จะเอามาใส่ในงบ เพราะว่าอะไรครับ เมื่อคุณรับรู้ราคาทุนถูก เวลาคุณคิดค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปี คุณก็จะคิดค่าเสื่อมราคาถูก แต่ถ้าเกิดคุณรับรู้ผิดแน่นอนครับ ราคาทุนผิดพลาดตั้งแต่แรก คิดค่าเสื่อมราคาก็ผิดอีกตอนสิ้นปีนะครับ ดังนั้นการรับรู้ถูกแล้วก็จะมาคิดค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาที่จะเป็นปัญหาคือ ค่าเสื่อมราคามันมีหลายวิธี มีหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีเส้นตรง ผลรวม จำนวนปีหรือยอดลดลง หรือตามปริมาณกิจกรรม คือมันมีหลายวิธี คุณต้องรู้วิธีการคิดค่าเสื่อมราคาในแต่ละวิธีนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีการคิดแตกต่างกันไปเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าเสื่อมราคานะครับ ปัญหาของการคิดค่าเสื่อมราคาที่มันมีหลายวิธีเนี่ย ปัญหาเลยนะ ที่ผมคิดว่ามันคือปัญหาของผู้สอบก็คือ เรื่องของ ได้ มาไม่เต็มปี คือได้สินทรัพย์ถาวรนั้นมาไม่เต็มปีครับเช่น เริ่มกิจการวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมแต่ไปได้มาวันที่หนึ่งตุลาคมครับเราต้องคิดค่าเสื่อมตั้งแต่หนึ่งตุลาคมจนถึงสิ้นปีใช่ไหมครับไอ้แบบนี้ง่ายๆฮะถ้าเราคำนวณตามวิธีเส้นตรงเนี่ยถือว่าง่าย เพราะเราก็คุ้นเคยแล้วเราก็นับเดือนนับวันกันไปไอ้วิธีนี้ง่ายครับ เนี่ยวิธีนี้ง่ายแต่วิธีที่ยากๆนะกรณีได้ไม่เต็มปีมันคือตัวนี้คือยาก ใช้สีแดงเลยนะตัวนี้ยาก ตรงนี้คือยาก คุณต้องมาคำนวณตามวิธีของมันแล้วก็ต้องมาเฉลี่ยสามเดือนหกเดือนตามระยะเวลาที่มันอยู่กับเราลักษณะแบบนี้จะยาก ส่วนไอ้แบบ คำนวณค่าเสื่อมราคาตามวิธีปริมาณกิจกรรมเนี่ย เราไม่สนใจเลยครับว่าเราจะได้มันมาเมื่อไหร่เราสนใจว่าเราใช้เครื่องจักรจำนวนหลายชั่วโมงมันก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาตามจำนวนชั่วโมงเครื่องจักร เราคิดค่าเสื่อมราคาตามผลผลิตเราก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาตามผลผลิต ปีไหนผลิตมากก็คิดค่าเสื่อมมากปีไหนผลิตได้น้อยก็คิดค่าเสื่อมน้อยดังนั้นกรณีคิดค่าเสื่อมราคาตามปริมาณกิจกรรมเนี่ยเราไม่สนใจวันที่ได้มาครับ นะฮะอันนี้สรุปให้ฟังเพราะเคยมีข้อสอบครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยออกข้อสอบ เขาบอกว่าได้สินทรัพย์นั้นมาช่วงปลายปีแต่ให้คิดค่าเสื่อมราคาตามปริมาณกิจกรรม คนก็เริ่มงงแล้วเอาฉันจำได้ว่าเวลาซื้อมาต้องคิดตั้งแต่ได้มาจนถึงสิ้นปีไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยมันคือลักษณะทั่วๆไปได้มาจนถึงสิ้นปีเนี่ยก็ต้องคำนวณตามแบบนี้แหละครับแต่ถ้าเกิดคำนวณตามวิธีปริมาณกิจกรรมเราไม่สนใจเลยได้มาเมื่อไหร่ครับเราสนใจว่าในในปีนั้นเนี่ยคุณ มีกิจกรรมมากหรือน้อยแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาตามกิจกรรมที่คุณมากหรือน้อยโดยไม่สนใจวันที่คุณได้มาด้วยซ้ำนะครับสำหรับปริมาณกิจกรรม ดังนั้นถ้าเกิดจะให้ผมโฟกัสไปเลยว่าอันไหนที่คุณจะต้องสนใจเป็นพิเศษก็คือตรงนี้ครับ การคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยในแต่ละวิธีเนี่ยผมว่า basic basic ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้ามันจะยากคือไอ้วิธียอดลดลงทวีคูณกับผลรวมจำนวนปีเนี่ยไอ้สองวิธีเนี้ย ยอดลดลงกับผลรวมเนี่ยนะไอ้สองตัวเนี้ยเวลาได้มาไม่เต็มปีคำนวณอย่างไรถ้าเกิดคุณได้แบบวิธีแรกวิธีสองเนี่ยคุณก็จะได้เลยมันมันหลักการเดียวกันไอ้สองวิธีเนี้ยหลักการเวลาได้มาไม่เต็มปีมันมันมีลักษณะเหมือนเหมือนกันแต่วิธีของการคิดแต่ละวิธีเนี่ยมันต่างกันดังนั้นพอคุณเข้าใจหลักการแล้วเวลาได้ไม่เต็มปีของของวิธีนี้คุณก็เอาหลักการที่ได้ไม่เต็มปีมาใช้กับวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นโฟกัสไปตรงนี้นะฮะไปลองฝึกทำดูนะครับ ต่อมานะครับสำหรับหลังจากที่ค่าเสื่อมราคาเสร็จแล้ว step ต่อไปคือการเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงที่ราคาซากหรือเปลี่ยนแปลงอายุหรือเปลี่ยนแปลงวิธีก็ได้ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่หลังจากที่เราใช้งานมันมาผ่านมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเราคิดว่าราคาซากมันไม่น่าจะเหลือสองแสนนะมันน่าจะเหลือแค่เพียงแสนเดียวเพราะมันสึกกร่อนมากหรือมันเก่าหรือมันล้าสมัยมากเราก็อาจจะมีการปรับราคาซากให้มันลดลงเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงหรืออายุที่เราคิดว่ามันจะเหลืออีกห้าปีนะแต่จริงๆเหลือแค่ปีเดียวเพราะใช้งานมาหนักมาก เราก็เปลี่ยนแปลง หรือวิธีคิดเราคิดว่าวิธีเส้นตรงไม่เหมาะนะควรจะต้องใช้วิธียอดลดลงทวีคูณเราก็ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยตรงเนี้ย จุดสำคัญก็คือณจุดที่เปลี่ยนแปลงคุณจะสามารถรู้ได้ไหมว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อถ้ามันเปลี่ยนแปลงหลักการก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับเราซึ่งเป็นนักบัญชีเรามีหน้าที่โฟกัสไปแค่เพียงจุดเดียวก็คือณวันที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือวันไหน ใช่ไหมณวันที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือวันไหน คุณก็โฟกัสไปเลยครับสมมุติว่าณวันที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงอายุก็ได้ อยู่ณจุดเนี้ยคือวันไหนคือวันที่หนึ่งตุลาคม หกสามอ่ะคุณรู้แล้ว ดังนั้นจุดที่คุณเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยหน้าที่ของคุณคืออะไรไม่รู้ไหมฮะ คุณจะต้องหาราคาบัญชีครับ หาราคาบัญชี หาราคาบัญชีณวันนี้เลย คือณไอ้วันที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยคุณหาราคาบัญชีมาเพื่ออะไรคำว่าราคาบัญชีคืออะไรก่อนดีกว่าราคาบัญชีก็คือราคาทุนเดิมที่คุณซื้อมาตั้งแต่แรกลบด้วย ค่าเสื่อมสะสม มันจะคือราคาตามบัญชีครับอันนี้เราเรียกว่าราคา บัญชีก็ได้เรียกสั้นๆครับ ไอ้ราคาบัญชีเนี่ยนะครับณวันที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณต้องหามัน ราคาทุนไม่ต้องไปหามันเลยฮะมันง่ายครับก็คือคุณเคยบันทึกเอาไว้เท่าไหร่มันก็คือราคานั้นตลอดไปแหละเราเรียกว่าราคาทุนแต่ตัวนี้มันยาก ตัวนี้มันยากก็แปลว่าถ้าเกิดคุณคิดค่าเสื่อมราคาผิดพลาดไปแล้วคุณเอามันมารวมกันตัวนี้ก็จะผิดด้วยดังนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการอะไรครับการที่คุณเคยได้มาเมื่อไหร่เช่น มันมีอายุห้าปีใช่ไหม ปีที่หนึ่งปีที่สองปีสามปีสี่ปีที่ห้าสมมุติว่าคุณมาเปลี่ยนแปลงในปีที่เนี่ย ในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามซึ่งเป็น ได้มาใช้มาจนถึงปีที่สี่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณก็มีหน้าที่ที่ต้องทำไงครับ ก่อนที่คุณจะคำนวณราคาตามบัญชีณวันนี้ได้เนี่ยคุณก็ต้องไปดูว่าไอ้ช่วงที่คุณได้มันมาเลยจนถึงณจุดเนี้ย มันมีค่าเสื่อมสะสมเท่าไหร่ คุณก็เอาค่าเสื่อมสะสมที่เกิดขึ้นในแต่ละปีรวมๆกันมา แล้วก็มาเป็นตัวหักกับราคาทุนมันก็จะได้ราคาตามบัญชีครับคุณจะได้ราคาตามบัญชีณจุดที่เปลี่ยนแปลงคือตรงเนี้ยหนึ่งตุลาคม นะสมมุติว่าเป็นปี เป็นปีอย่างนี้แล้วกันให้มันเหมือนกันในนี้เลยก็คือ อันนี้ก็จะเป็นปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ไอปีหกหนึ่งคุณได้มาตอนเป็นต้นปีเลยนะครับพอไอ้ตรงนี้มันก็ต้องเป็นปีตรงนี้ผมก็จะแก้เป็นปีหกสี่นะ เนี่ยนะครับคุณมาเปลี่ยนแปลง ด้วยวิธีหรืออะไรก็ตามของคุณเนี่ย ในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่ อ่ะคราวนี้จะทำยังไงต่อครับคุณก็จะได้ราคาณตอนนี้และมูลค่าของสินทรัพย์มีเท่าไหร่นะครับคุณก็ได้มูลค่าตอนนี้แล้ว เนี่ยตรงเนี้ย คุณจะได้มันพอคุณได้มันแล้วเนี่ยหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำต่อไปก็คือว่า คุณก็ต้องเอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับที่คุณได้มันมาเนี่ย มาคิดค่าเสื่อมราคาครับ ดังนั้นมูลค่ามันเท่าไหร่นะตอนนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นราคาที่คุณจะเอามาคิดค่าเสื่อมราคา ตั้งแต่ จากนี้ไปจนถึงวันหมดอายุมัน ตั้งแต่ณวันที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับจนถึงวันหมดอายุมันคุณก็ต้องใช้ ไอ้หลักการหรือมูลค่าที่หรือวิธีการที่คุณเปลี่ยนใหม่เนี่ย มาใช้หลังจากนี้เป็นต้นไปดังนั้นมูลค่านี้มันจึงเป็นมูลค่าที่สำคัญครับเพราะมันจะเอามาใช้ในการคำนวณค่าเสื่อมราคาด้วยข้อมูลใหม่ที่เรามีการปรับเปลี่ยนแล้วหลังจากวันที่เปลี่ยนแปลงจนถึงวันที่มันหมดอายุขัยของมัน นั้นมันก็เลยมีความสำคัญดังนั้นสรุปนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามหน้าที่ของคุณคือหาราคาตามบัญชีแล้วเอาราคาบัญชีนั้นไปเป็นราคาตั้งต้นเพื่อคิดค่าเสื่อมราคาด้วยข้อมูลใหม่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่ครบอายุมัน อ่านี้นะครับก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทราบที่มันจะยากนะมันก็มีอยู่จุดนี้ อ่ะสุดท้ายนะครับ step ต่อไปคือขายมันครับหลังจากที่คุณได้มันมาแล้วอาจจะได้มาสามปีห้าปีก็แล้วแต่มันนะครับวันหนึ่งก็ต้องมีการขายฮะโจทย์ก็จะให้เราคำนวณเลยครับว่าตอนที่ขายเนี่ย คุณรู้ไหมว่าการขายครั้งนี้เนี่ยมันเกิดกำไร หรือว่าขาดทุน เนี่ยอันนี้คุณจะต้องตอบให้ได้นะครับว่ามันเกิดกำไรหรือขาดทุนนะจากการขายทรัพย์สินตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องได้ ถ้าเกิดคุณฟังมาผมมาจนถึงตอนนี้แล้วแล้วคุณบอกว่าโอ๊ยที่พูดมาเนี่ยได้หมดแล้ว ที่พูดมาได้หมดแล้วผมบอกเลยว่าข้อสอบเรื่องที่ดินอาคารและอุปกรณ์ออกมาเมื่อไหร่คุณทำได้แน่นอนเพราะว่า ข้อสอบมันไม่มีไกลเกินกว่านี้แล้วนะฮะก็มันก็จะมี step เนี่ยแหละ ได้มาคิดราคาทุนยังไง ได้มาแล้วคิดค่าเสื่อมราคาอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงทำอย่างไรแล้วก็ขายมันออกไป เกิดกำไรหรือขาดทุนคิดได้ไหมนะฮะอันนี้ก็คือ ครบถ้วนแล้วในเรื่องของที่อาคารและอุปกรณ์นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาดูในเนื้อหากันนะครับว่าในเนื้อหาของเรื่องของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องทราบนะครับและมีอะไรที่เรารู้แล้วแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปนะครับที่ในส่วนที่เรายังไม่รู้